สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟค่ะ ที่เป็นคนโสด และเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องคนโสดชาวธาตุไฟเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายเป็นคนโสดนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The Fool อืม The Star ค่ะ ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีตัวเลือกทางเลือกเยอะ แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวเลือกของใครอะ เราก็เลยเลือกที่จะเทความสัมพันธ์นั้นทิ้งไปแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เออ อ่า มีความ ความสัมพันธ์นี้มีคนถูกเทนะ ไม่ว่าคุณจะเทเขาหรือเขาจะเทคุณก็ตามนะคะ กรณีที่สองค่ะ ก็คือ เอ่อ มี มีผู้สนับสนุนและมีผู้ไม่สนับสนุนในความสัมพันธ์ <laughs> นะคะ คนรอบข้างเข้ามามีอิทธิพล คนรอบข้างในที่นี้อาจจะเป็นสังคม เพื่อน ครอบครัว อะไรประมาณนี้ก็ได้ มีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ ซึ่งคุณรู้สึกว่ามันวุ่นวาย แล้วคุณก็รู้สึกว่าไม่ชอบ ไม่ชอบเลยที่มีใครเข้ามาวุ่นวาย คุณก็เลยเลือกที่จะปล่อย ปล่อยไปนะ อืม เอ่อ สามค่ะ คุณอาจจะไม่โฟกัสเลยก็ได้ เออ บางคน บางคน บางคนมีคนเข้ามา ถามว่าคุยได้ไหม ก็คุยได้นะคะ เอ่อ แต่ไม่ค่อยจะสนใจ สักเท่าไหร่ คุยมาก็คุยกลับ แต่ถ้าหากว่าไม่คุยคุณก็ ไม่ได้ ไม่ได้โฟกัสมากอะค่ะ ไม่ได้สนใจมาก ก็คือปล่อยสบายๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ว่างก็คุย ไม่ว่างก็ ปล่อย เออ ประมาณนี้ก็ได้นะ อืม อีกกรณีหนึ่งนะคะ มันจะอาจจะเป็นกรณีที่แบบคุณกล้าๆกลัวๆ อาจจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นกรณีของคนที่แอบรักอะ มีคนแอบชอบ แอบรัก แอบตาม อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะแอบชอบใครคนใดคนหนึ่ง แล้วก็แบบแอบตามเขาอยู่ไกลๆ เอ่อ แอบ เขาเรียกว่าแอบสืบแอบส่อง อะไรอย่างเงี้ย มีความกล้าๆกลัวๆ ยังไม่มั่นใจที่จะเข้าหา แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เออ เนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของ เอ่อ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสด และเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บรรยากาศความรักความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ เด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ The High Priestess ค่ะ และเป็นไพ่สี่ถ้วย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ก็ยังหาความชัดเจนไม่ได้ในความสัมพันธ์นะคะ ยังมีการสื่อสารยังมีการพูดคุยแต่ก็ยังไม่ได้ เติมเต็ม ยังไม่ได้ให้ในสิ่งที่ต้องการสำหรับกันและกันขนาดนั้นนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่นะ เออ สำหรับคนที่โสดเลยเนี่ย อืม ไม่รู้สึกว่า ตัวคุณน่าจะโฟกัสเรื่อง เรื่องอนาคตของตัวเองไปเลย โฟกัสเรื่องงาน หรือบางคนเดินทางนะคะ เดินทางท่องเที่ยว เดินทางในเรื่องราวของการงาน แล้วก็โฟกัสอย่างอื่นโดยที่พักเรื่องของความสัมพันธ์ไว้ เออ บางคนอาจจะมี connection ใหม่เข้ามา มีคนใหม่ๆเข้ามา แต่คนที่เข้ามานั้น เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ตรงสเปค ไม่ตรงใจ ไม่ถูกใจ ประมาณว่าคนที่เราชอบเขา เขาก็ไม่ได้สนใจเรา หรือคนที่เราสนใจ อ่า คนที่เราไม่ได้สนใจเขา เขากลับมาสนใจเรา อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์เบื้องต้น อ่า นะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ความคิดและความรู้สึกค่ะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ คนทั้งคู่เนี่ยคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุไฟก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคนคุยนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ ขอดูของชาวธาตุไฟก่อน ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่แปดดาบนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือดาบ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถามว่าคุณคิดคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาอะเอาจริงๆแล้วคุณคุณก็มองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์กับคนคนนี้ไปได้ไกลนักนะคะ แต่ถามว่าคุณคุณมีการจินตนาการไหม มีการคาดหวังไหม ก็มีเหมือนกัน เพราะว่าคุณมีเป้าหมายในความสัมพันธ์อยู่แล้ว คุณต้องการความสัมพันธ์ที่จริงใจ จริงจัง มั่นคง แต่กับคนคนนี้ณตอนนี้ปัจจุบันนี้คุณยังมีความรู้สึกไม่มั่นใจและไม่แน่ใจในตัวเขา ว่าคนคนนี้สามารถที่จะพัฒนาได้ไหม แต่ก็ยังอยากจะ เอ่อ เขาเรียกว่า มีโอกาสที่จะสื่อสารแล้วก็ทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุยอยู่นะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เก้า เก้าไม้เท้านะคะ ไพ่ คิงถือไม้เท้า ฝั่งคุณมีควีนไม้เท้า ฝั่งเขามีคิงไม้เท้านะคะ ก็สัมผัสได้ถึงพลังงานของความเป็นคู่ที่จะส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่สองไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ The Lover ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาววันจันทร์นะ เอ่อ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในส่วนของเขาเขาชอบคุณนะคะ เขาชอบคุณเหมือนกัน แต่เขาก็รู้สึกไม่ ค่อยที่จะมั่นใจว่าคุณกับเขาเนี่ยเข้ากันได้จริงๆหรือเปล่า อาจจะต้องใช้เวลานั่นแหละ แต่เขาก็รับรู้แล้วก็สัมผัสได้ถึง ถึงความ พิเศษ นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณและเขาเนี่ย สามารถที่จะ คบหากันได้จริงๆอ่ะน่าจะเป็น connection ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ได้ในอนาคต อืม ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ หก ไม้เท้านะคะ ไพ่ ห้า ถ้วย ไพ่คิงถือดาบค่ะ และเป็นไพ่คิงถือเหรียญ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่ เอ่อ ไม่ได้มีอุปสรรคในเรื่องราวของระยะทาง ไม่ได้มีอุปสรรคในเรื่องราวของเขาเรียกว่า อืม ความ เขาเรียกว่าอะไร ความต่าง ในส่วนของ เอ่อ เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะ หรือบางคนที่ มี connection ร่วมกัน อย่างเช่นทำงานที่เดียวกัน อยู่ในสังคมเดียวกัน กลุ่มเพื่อนเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้สึกว่า connection นี้ยังมีการ พึ่งพาอาศัย ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อยู่ แต่ก็ยังไม่ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มากไปกว่านี้ ยังนิ่งๆนะคะ เอ่อ ยังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ได้ไม่มากมายนัก เออ ดังนั้นไม่มองว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษากันให้มากกว่านี้ โดยที่ใจเย็นลง แล้วก็ไม่กดดันกันและกันมากจนเกินไป นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สิบดาบ The Sun ไพ่เก้าถ้วยนะคะ และเป็นไพ่หนึ่งถ้วย อ่า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะที่เป็นคนโสด สำหรับคนโสดนะ ไพ่บอกว่า สิ่งที่มันจบไปแล้วก็ปล่อยให้มันจบไป คุณจงมีความสุขกับชีวิตของคุณณปัจจุบันนี้นะคะ หาสิ่งที่เข้ามาเติมเต็ม สิ่งที่ทำให้ตัวคุณมีความสุขและ ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานไป คือการรักตัวเองอะ ถ้าหากว่าเมื่อไหร่คุณมี energy ของการรักตัวเองที่มากพอ คุณจะดึงดูด energy ดีๆ ดึงดูดคนดีๆเข้ามารักคุณมากเช่นเดียวกัน สำหรับคนที่คุย มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณจงชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเองแล้วสื่อสารออกไป นะคะ เอ่อ แล้วลองแล้วลองคุยกันดูอะว่าสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่เขาต้องการมันมันใช่สิ่งที่สามารถที่จะเติมเต็มกันและกันได้ให้มันเป็นสิบเต็มสิบหรือเปล่า อืมแล้วมันไม่ได้ toxic กับคนทั้งคู่ใช่ไหม ถ้าหากว่ามันใช่ถ้าหากว่ามันไปได้นะคะมันรู้สึกว่า พลังงานของไพ่ที่ที่ให้คำแนะนำมามันจะมีแต่ความสุขความสมหวังจะมีแต่ความสนุกจะมีแต่ความ สดใส เป็นพลังบวกเป็นเป็น energy บวกให้ให้กันและกันนะคะ เออแต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่คุณก็มอบ energy เหล่านี้ให้กับตัวเองนะคะชาวธาตุไฟเป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ